สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะนำเสนอเรื่องวิเคราะห์ข่าวจับเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงปมเอี่ยวเว็บพนันนะครับ ก็เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย หลวงตาแย้มนะครับ ก็คือเป็นทั้งเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงและเป็นเจ้าคณะภาค 14 ก็เดินทางเข้าพบ ตำรวจสอบสวนกลางที่กองปราบจตุจักรนะครับ เพื่อมอบตัวและแสดงความบริสุทธิ์ใจหลังจากทราบว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะถูกดำเนินคดี ในความผิดฐานทุจริตยักยอกเงินวัดหลายร้อยล้านบาท เนื่องจากถูกร้องเรียนว่ามีพฤติกรรมยักยอกเงินวัดไปเล่นพนันออนไลน์ โดยเฉพาะบาคาร่านะครับ ทั้งนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการส่งสายลับไปแฝงตัวในวัด จนพิสูจน์ทราบว่าพฤติกรรมเนี้ยเป็นความจริง โดยแผนการทุจริตเนี่ยก็คือ หลวงตาแย้มนะครับ จะให้คณะกรรมการวัดเนี่ยโอนเงินจากบัญชีวัดไร่ขิงมายังบัญชีส่วนตัวของหลวงพระแย้มเอง นะครับ ก่อนที่อดีตพระแย้มเนี่ยก็จะโอนต่อให้หญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเป็นนายหน้าเครือข่ายเว็บพนันนะครับ เพื่ออะไรโอนเพื่อเข้าบัญชีเว็บพนันออนไลน์สำหรับเล่นบาคาร่านะครับ จากการตรวจสอบทางการเงินของบัญชีวัดไร่ขิงเนี่ยตั้งแต่ 2564 ถึงปัจจุบัน พบว่ามีเงินจากบัญชีวัดเนี่ยถูกโอนเข้าบัญชีส่วนตัวของอดีตพระแย้มหลายครั้ง รวมยอดเงินกว่า 300 ล้านบาท นอกจากนี้เส้นทางการเงินระหว่างบัญชีของหลวงอดีตพระแย้ม กับบัญชีเครือข่ายเว็บพนันเนี่ยมียอดเงินหมุนเวียนเข้าออกจากการเล่นพนันไม่ต่ำกว่า 500 ล้านบาท พอเงินในบัญชีของวัดไร่ขิงเนี่ยมันน้อยลง อดีตพระแย้มซึ่งเป็นเจ้าอาวาสก็ไปยืมเงินจากพระผู้ใหญ่วัดอื่นๆที่สนิทสนมด้วยเพื่อมาเล่นพนันนะครับ โดยมียอดเงินเนี่ยตั้งแต่หลักแสนถึงหลักล้านต่อครั้ง ทั้งนี้เนี่ยก็หญิงสาวที่เป็นนายหน้าการพนันเนี่ยก็มีส่วนสำคัญในการยักยอกเงินวัดนะครับ โดยทำหน้าที่รับเดิมพันกับเจ้าอาวาส โดยผู้หญิงคนนี้เคยถูกจับกุมดำเนินคดีฐานพัวพันเว็บพนันออนไลน์เลกาแล็กซี่911 มาก่อน ในช่วงปลายปี 67 ที่ผ่านมาแต่ว่าได้รับการประกันตัวออกมาสู้คดีนะครับ ทั้งนี้เนี่ย อดีตพระแย้มก็ลาสิกขาจากความเป็นพระอย่างเป็นทางการ โดย ลาสิกขาตอนที่ตัวเองถูกออกหมายจับในคดียักยอกเงินวัดนะครับ ก็จะมีประเด็นข้อกฎหมายที่ต้องวิเคราะห์ตามมานะครับ ประการแรกเนี่ยการกระทำของอดีตพระแย้มหรือทิดแย้มเนี่ย และหญิงสาวนายหน้าการพนันเป็นความผิดฐานอะไรนะครับ ในส่วนของเจ้าอาวาสเนี่ยก็คือเป็นพระภิกษุที่ มีอำนาจมีตำแหน่งในการปกครองคณะสงฆ์ก็ตามพรบคณะสงฆ์เนี่ยก็จะถือว่าเจ้าอาวาสใครดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสนี่ถือเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ ตามที่ระบุในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ เจ้าอาวาสกระทำความผิดโดยการเอาเงินวัดไปเล่นการพนันเนี่ย ก็จะเป็นการที่เจ้าอาวาสซึ่งเป็นเจ้าพนักงานเนี่ยมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือรักษาทรัพย์ใดแล้วเบียดบังทรัพย์ตรงนั้นเนี่ยมาเป็นของตัวเองนะครับ หรือเบียดบังเป็นของคนอื่นโดยทุจริต อันนี้ก็จะเป็นความผิดตามมาตรา 147 ของประมวลกฎหมายอาญานะครับ นอกจากนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นเจ้าอาวาสและเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาด้วยก็จะถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่วัด หรือปฏิบัติหน้าที่ โดยทุจริตอะไรแบบนี้ครับตามมาตรา 157 ของประมวลกฎหมายอาญาครับ ในส่วนของหญิงสาวซึ่งเป็นนายหน้าการพนันเนี่ยก็จะเป็นกรณีที่บุคคลนี้เขาเป็นเจ้าของบัญชีธนาคารดูแลเส้นทางการเงินให้กับเว็บพนันออนไลน์ นะครับก็จะถือว่าเป็นการที่ให้ความสะดวกแก่การกระทำความผิดแก่เจ้าอาวาส เป็นความผิดฐานสนับสนุนการกระทำความผิดตามมาตรา 147 และ 157 ของเจ้าอาวาสนะครับแต่จะเป็นเพียงผู้สนับสนุนเท่านั้นเพราะ ความผิดในส่วนที่เจ้าอาวาสได้กระทำลงไปเนี่ยสถานะความเป็นเจ้าพนักงานเนี่ยก็จะถือเป็นองค์ประกอบความผิดด้วย เมื่อหญิงสาวนายหน้าเนี่ยไม่เป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยถึงแม้จะร่วมกระทำความผิดก็ตามแต่ก็เป็นได้แค่ผู้สนับสนุนครับเพราะว่าคุณสมบัติทางกฎหมายในการกระทำความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานเขาไม่มีนะครับ ต่อมาเนี่ยในข้อที่2คือทำไมเจ้าอาวาสถึงมีอำนาจบริหารเงินวัดนะครับก็เป็นไปตามพรบคณะสงฆ์เลยครับก็คือ มาตรา31เนี่ยระบุให้วัดเป็นนิติบุคคลให้เจ้าอาวาสเป็นผู้แทน ของวัดในกิจการทั่วไปซึ่งเจ้าอาวาสเนี่ยก็จะมีอำนาจตามมาตรา37ของพรบคณะสงฆ์นะครับ ก็คือบำรุงรักษาวัดจัดกิจการและศาสนสถานสมบัติของวัดให้เป็นไปด้วยดีนะครับ โดยในการจัดการศาสนสมบัติของวัดเนี่ยมันจะมีในเรื่องของกฎกระทรวงด้วยก็คือเป็นไปตามกฎกระทรวงการดูแลรักษาและจัดการศาสนสมบัติของวัดนะครับ ซึ่งก็จะมีข้อ3ก็คือ ถ้าได้ทรัพย์สินมาเป็นสาธารณสมบัติของวัดเนี่ยก็ต้องลงทะเบียนทรัพย์สินเป็นหลักฐาน จำหน่ายก็ต้องลงทะเบียนก็ต้องจำหน่ายออกจากทะเบียนโดยระบุเหตุแห่งการจำหน่ายไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้ามีการเก็บรักษาเงินเกิน 100,000 บาทขึ้นไปก็ต้องฝากธนาคารหรือวิธีการอื่นใดตามที่มหาเถรกำหนด ต่อมาเนี่ย เจ้าอาวาสก็จะต้องจัดให้ไวยาวัจกรหรือว่าผู้จัดประโยชน์ของวัด ซึ่งเจ้าอาวาสแต่งตั้งเนี่ยทำบัญชีรายรับรายจ่ายของวัด พอสิ้นปีปฏิทินแล้วก็ให้ทำบัญชีเงินรับจ่ายคงเหลือ โดยเจ้าอาวาสเนี่ยจะต้องเป็นคนตรวจตาให้เรียบร้อยและถูกต้องนะครับ ในทางปฏิบัติเนี่ยมีการเปิดเผยจากเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วนะครับว่าการในทางปฏิบัติเนี่ยการเบิกจ่ายเงินของวัดบัญชีธนาคารวัดเนี่ยเจ้าอาวาสและคณะกรรมการวัดจะเป็นผู้ดูแลนะครับ โดยจะต้องรายงานรายรับรายจ่ายให้กับหน่วยงานระดับสูงขึ้นไปเช่นสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติหรือผู้ที่ได้รับแต่งตั้ง ดังนั้นเนี่ยถ้าจะเอาเงินจากบัญชีวัดไปเข้าบัญชีส่วนตัวเนี่ย จะไม่สามารถทำได้โดยคนคนเดียวนะครับ การจะเบิกเงินของบัญชีวัด นะครับจะต้องมีการคุยกันระหว่างเจ้าอาวาสและคณะกรรมการวัดว่าจะเบิกเงินเพื่ออะไร ก่อนที่จะมอบหมายผู้รับผิดชอบที่มีชื่อธนาคารเนี่ยไปเบิกเงินกับธนาคาร แล้ววัดเนี่ยก็ต้องเก็บมีหลักฐานว่าจ่ายให้ใครค่าอะไรเพราะแต่ละปีเนี่ยสำนักงานพุทธศาสนาในพื้นที่เนี่ยจะมาตรวจสอบครับ ต่อมาประเด็นที่3นะครับก็คือทำไมเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงจะต้องถูกสึกเมื่อดำเนินคดีนะครับ เพราะว่าเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงเนี่ยเขากลายเป็นผู้ต้องหาละว่ากระทำความผิดอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 147 และ 157 แม้ว่าจะได้มอบตัวกันถูกออกหมายจับก็ตามเนี่ยแต่เมื่อเจ้าพนักงานสอบสวนเห็นว่าไม่ควรให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ และไม่ปรากฏว่าเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงรูปใหม่ยินยอมที่จะรับตัวมาควบคุม นะครับ หรือว่า กระทำการใดๆก็แล้วแต่นะครับก็จะเป็นไปตามมาตรา 29 ของพรบคณะสงฆ์ซึ่งให้อำนาจพนักงานสอบสวน ดำเนินการให้พระภิกษุรูปนั้นสละสมณเพศหรือสึกได้นะครับ นอกจากนี้หากจะต้องจำคุกกักขังตามคำพิพากษาหรือคำสั่งศาลเนี่ย ให้เจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจหน้าที่ปฏิบัติให้เป็นไปตามคำพิพากษาของศาลเนี่ยดำเนินการให้พระรูปนั้น สึกได้แล้วก็พอสึกแล้วเนี่ยก็รายงานให้ศาลทราบถึงการสึกตามมาตรา 30 ของพรบคณะสงฆ์ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ